ภคพลชื่อเล่นชื่อบอลครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมศว.ปทุมวันครับ อยู่ชั้นม.6 ครับ คะแนนรอบล่าสุดได้ 1,490 ครับ ด้วยการฝึกฝนแล้วก็การเรียนด้วยแหละครับ หาโจทย์ทำหรือว่าการใช้เป็นโจทย์ครูฮวงที่ครูฮวงมีให้ตลอดครับ โจทย์ของแคมปัสรู้สึกว่าตอนที่ได้ทำรู้สึกว่ายากนะฮะ แต่มันดีแล้วเพราะว่ายิ่งยากปุ๊บเราก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ครูฮวงก็จะสอนทุกส่วนของตัว Digital SAT แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก vocab เป็นข้อ reading เป็นข้อพวก grammar อะไรพวกนั้นครูฮวงก็สอนทุกส่วนเลยฮะ เจอครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก vocab หรือว่าเป็นถ้า reading ก็จะเป็นหลายแนวแบบบางอาจจะเป็น biography ของใครสักคน หรือบางอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรสักเรื่อง ถ้าเป็นเรื่อง grammar ก็ ถือว่าครูก็ cover ค่อนข้างที่จะหมดเลยครับ คุณลุงสนชัยเขาค่อนข้างมีประสบการณ์ที่จะเยอะเลย เพราะฉะนั้น เวลาที่บอลขอคำแนะนำอะไรเขาก็จะให้คำแนะนำได้ เช่น ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 6 เดือนก่อน บอลก็ลังเลว่าจะสอบอีกรอบดีไหม แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจสอบเพราะว่าคุณลุงสนชัยแนะนำมาว่า สอบไปเถอะ ซึ่งสุดท้ายก็เชื่อคุณลุงแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีครับเพราะคุณแม่ก็ตกใจอยู่ครับว่าคะแนนมันเกินกว่าสิ่งที่พูดไว้คุณแม่ก็เลยค่อนข้างตกใจ ส่วนตัวอยากได้หมอเป็นอันดับหนึ่งในใจฮะ อยากยื่นที่ BBA จุฬาครับบอลรู้สึกชอบทั้งสองอย่างเลย แต่สุดท้ายยังชอบหมอมากกว่า สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากพัฒนาวิชาภาษาอังกฤษในด้าน Digital SAT เนี่ย ก็พี่ก็ขอแนะนำให้มาเรียนที่แคมปัสกับครูฮวงนะฮะเพราะว่าครูเขาจริงใจในการสอน แล้วก็ทุกการสอนเนี่ยแน่นอนว่าเราจะได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเต็มเปี่ยมแน่นอน